สวัสดีครับสมิทครับ วันนี้มาแนะนำตัวนี้นะครับ เป็นสายสแกนคุณภาพศูนย์ของ BMW นะครับ เป็น เรียกว่า ถ้าทางชื่อของเขาก็คือตัว INPA BMW Cable นะครับ ตัวนี้นะครับใช้กับรถ BMW ได้เกือบทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราด้านหลังจะมีคลิปนะครับว่าใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับ ทุกซีรีส์นะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของได้ทุกระบบนะครับ เหมือนของศูนย์เลยนะครับ เครื่องยนต์ airbag นะครับ เครื่องยนต์นะครับ อย่างเช่น ลงหัวฉีดก็ได้นะครับ ลงทะเบียนหัวฉีดก็ได้นะครับ airbag ABS ลบโค้ด airbag ABS นะครับ ตัวบีดนะครับ ไล่เบรกไล่เบรกของ ABS ก็ได้นะครับ เกียร์นะครับ รีเซ็ตเกียร์ก็ได้นะครับ องศาพวงมาลัยก็ได้นะครับ คือได้ทุกอย่างทุกระบบนะครับ รวมทั้งมีตัวเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ของ BM ก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ รีเซ็ตด้วยนะครับ ประมาณนะครับ ทุกระบบนะครับเหมือนเทียบเท่าคุณภาพศูนย์นะครับ1เซตของท่านนะครับ ก็จะเป็นมีตัวนี้นะครับ แล้วก็แผ่น CD โปรแกรมให้นะครับ ตัวนี้นะครับทำงานได้ดีในส่วนของWindows นะครับ ระบบปฏิบัติการใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้ใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้เสียบกับรถนะครับช่อง OBD ของรถท่านนะครับ ถ้าหัวของท่านไม่ใช่เป็นหัว 16 pin ท่านต้องมีหัวแปลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เสียบกับตัวโน้ตบุ๊กของท่านนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ ทำงานได้ดีทั้ง Windows 7 Windows XP นะครับ ถ้า Windows XP นั้น ก็สามารถทำงานได้ดีนะครับเป็น 32 บิตนะครับ ก็นะครับ หลังจากนี้ผมจะมีคลิปนะครับว่าแนะนำหน้าตาโปรแกรมเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีคลิปอื่นๆนะครับ ท่านค่อยๆดูนะครับ ดูต่อจากนี้ไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็ท่านก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อตามรายละเอียดที่ผมให้ไว้นะครับ จากนี้ไปก็ดูคลิปว่าหน้าตาโปรแกรมมันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ จะมีรุ่นนะครับ ท่านลองดูนะครับว่าใช้ได้หลายรุ่นหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ทุกรุ่นนะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยฟังก์ชันมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ อย่างมาด้านนี้ก็คือเป็นตัวE87 E90 นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีซอยย่อย E91 92 93 อะไรก็ได้นะครับ ใช้ได้เยอะมากนะครับ สมมุติถ้าเราจะเข้าไปก็ connect ต่อสายนะครับ อย่างเช่นตัว F6 นะครับ F6 เป็น E70 เห็นไหมครับ มันจะได้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเข้าฝั่ง E70 แล้วก็เข้าฟังก์ชันของแต่ละรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์คัสซีนะครับ ตัวถังนะครับ แต่ถ้าเป็น E65 เห็นไหมครับ อย่างเช่น F5 นะครับ E65 จะเป็นที่มีในส่วนของที่เป็นประตูกับที่นั่งนะครับ แล้วก็ระบบ safety ปลอดภัยนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมา Communication ด้วยนะครับ ก็เข้านะครับ เข้าแต่ละโหมด ฟังก์ชันไปนะครับ ตอนนี้พอดีผมไม่ได้ connect กับรถก็คงไม่สามารถเข้าไปลึกได้นะครับ เป็นเอาว่าใช้ได้หลายรุ่นนะครับ ได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ท่านก็ ถ้าเทียบกับราคาแล้วโอเคเลยนะครับ คุณภาพศูนย์เลยนะครับ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อมานะครับ วิธีการลงนั้นไม่ยุ่งยากนะครับ เรามีคลิปวิดีโอและก็วิธีการอธิบายด้วยนะครับ สามารถลงได้ด้วยตนเองนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ